มาดูกันที่เรื่องราวของเว็บบ์นะคะเปาหัวใสที่มีชื่อนะคะในการติดรางวัลนะคะ ทรงเกียรติของพระราชินีแห่งอังกฤษค่ะหลังจากที่ทำผลงานนะคะในการเป่านัดชิงฟุตบอลโลกแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปีเดียวกันค่ะ
Uh, on Her Majesty's service, and uh,
โฮเวิร์ด เว็บบ์ นะคะกรรมการ
it will bring many uh, back to our port, and uh,
ฟุตบอลชาว อังกฤษค่ะได้รับ รางวัลเอ็ม
um, and there goes a,
บี อีจากพระ ราชินีอลิซาเบธ
a letter from uh,
ที่สองเมื่อ วันที่สามสิบเอ็ด
from the Home Office uh, congratulations uh,
ธันวาคมที่ ผ่านมาค่ะหลัง จากที่เป็นผู้
Doing this work.
A far cry from a tax mill,
ตัดสินที่ ลงตัดสิน การแข่งขันนัดชิงชนะเลิศ
football referee Howard Webb.
ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและเวิลด์คัพที่แอฟริกาใต้ในปีเดียวกันผู้ตัดสินที่มีอาชีพเป็นตำรวจผู้นี้นะคะเป็นผู้ตัดสินอังกฤษคนแรกในรอบ สามสิบหก ปีที่ลงตัดสินการแข่งขันเวิลด์คัพนัดชิงชนะเลิศโดยการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศระหว่างสเปนกับฮอลแลนด์เว็บบ์แจกใบเหลืองถึง สิบสาม ใบด้วยกัน ขณะที่แกรมแม็กดาวนะคะโปรกอล์ฟชาวไอร์แลนด์เหนือหนึ่งในผู้เล่นฮีโร่ไรเดอร์คัพทีมยุโรปแล้วก็ไมค์แคทนะคะอดีตนักรักบี้ทีมชาติอังกฤษก็ได้รับรางวัลเช่นเดียวกันค่ะ